สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง AK Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย การกลับมาของรุ่นที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบหก นี้รถรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะนี่คือ สองพันยี่สิบหก KIA EV หก รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ขึ้นชื่อเรื่องรูปลักษณ์ล้ำสมัย ความแรงเต็มกำลังและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปชมดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะระบบขับเคลื่อนรวมถึงราคาอย่างละเอียดพร้อมความรู้สึกในการใช้งานจริง เอาล่ะครับไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นมาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก KIA EV หก มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดและล้ำอนาคตมากขึ้นกว่าเดิม KIA ได้ปรับปรุงให้ตัวรถลู่ลมกว่าเดิม ทำให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านหน้าเป็นกระจังแบบ Tiger Nose รุ่นใหม่ที่ถูกปรับให้เข้ากับดีไซน์ของรถไฟฟ้า พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบพิกเซลที่ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน เส้นไฟ daylight ที่คมและยาวช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถตั้งแต่แรกเห็น บริเวณกันชนหน้าออกแบบพร้อมช่องลมเพิ่มความสปอร์ตและช่วยจัดการทิศทางลมได้ดีขึ้น ด้านข้างของรถจะเน้นความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นหลังคาทรงคูเป้และมือจับประตูแบบซ่อนที่ทำให้รถดูเนียนสวยทันสมัย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วถูกออกแบบให้ดูอนาคตและช่วยลดแรงต้านอากาศ ซุ้มล้อถูกเพิ่มเส้นแนวดำแบบสปอร์ตเพื่อเน้นความบึกบึน ส่วนตำแหน่งช่องชาร์จไฟอยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายช่วยให้ชาร์จได้สะดวก ด้านหลังถือเป็นจุดเด่นของ อี วี หก ที่สวยสะดุดตาไฟท้ายเป็นเส้นยาวแบบ Full Width แอล อี ดี ที่พาดผ่านทั้งด้านหลังและดีไซน์ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ก็ทำให้ไฟดูมิติมากขึ้นสปอยเลอร์หลังแบบ สอง ชั้นช่วยเพิ่มแรงกดและการยึดเกาะถนน ส่วนกันชนหลังถูกออกแบบใหม่ให้รถดูกว้าง และมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นโดยรวมทั้งคันให้ความรู้สึกเป็นรถยุคอนาคตจริง ๆ มาดูภายในกันบ้างภายในของ อี วี หก ใหม่ยังคงคอนเซปต์แบบมินิมอลแต่พรีเมียมมากขึ้น เปิดประตูเข้ามาจะพบกับหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกัน สอง ส่วน ประกอบด้วยหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอมัลติมีเดียแบบสัมผัส สิบสองจุดสาม นิ้ว ซึ่งรวมกันเป็นแผงเดียวดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและให้ความรู้สึกเหมือนคอกพิทของนักบิน ระบบ Infotainment เวอร์ชันใหม่ ยู เอ็กซ์ สี่จุดศูนย์ ทำงานลื่นขึ้นตอบสนองไวกว่าเดิมมี Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรองรับ ห้าจี และอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ คอนโซลกลางเป็นแบบลอยตัวมีระบบปรับอากาศแบบสัมผัสแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายและช่องเก็บของที่กว้างเบาะนั่งใช้วัสดุหนังพรีเมียมหรือหนังสังเคราะห์แบบรักโลก รองรับระบบอุ่นเย็นและมีฟังก์ชันความจำเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ สิบสี่ ทิศทางช่วยให้ขับทางไกลได้สบายขึ้นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังได้ปรับปรุงฟองน้ำและการรองรับสรีระเพื่อให้ลดความเมื่อยล้าอีกด้วย พื้นที่เบาะหลังถือว่ากว้างขวางมาก พื้นรถแบบเรียบทำให้ยืดขาได้สบาย มีช่องแอร์หลังพอร์ต ยู เอส บี-C และเบาะสามารถเอนเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้น หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาทำให้ห้องโดยสารดูกว้าง สว่างและโปร่งมากขึ้นความจุท้ายรถก็ใหญ่พอสำหรับครอบครัว และยังมีช่องเก็บของด้านหน้าหรือ frunk สำหรับเก็บสายชาร์จหรือของชิ้นเล็กๆ มาต่อกันที่สมรรถนะ Kia EV หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกมอเตอร์ไฟฟ้าหลายแบบ รุ่นเริ่มต้นแบบขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังประมาณ สองร้อยสามสิบ แรงม้า ส่วนรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบมอเตอร์คู่ให้กำลังสูงถึง สามร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งให้แรงดึงที่ดีและตอบสนองไวมาก แต่ถ้าใครชอบความแรงระดับสปอร์ต ต้องยกให้รุ่น จี ที ที่มีกำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า สามารถเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ประมาณ สามจุดห้า วินาที เร็วในระดับซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว สำหรับแบตเตอรี่รุ่นมาตรฐานใช้แบต เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนรุ่นวิ่งไกลใช้แบตขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งจะขึ้นอยู่กับรุ่นแต่ Kia ระบุว่า EV หก ปี สองพันยี่สิบหก สามารถวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับระบบชาร์จเร็วก็รองรับกำลัง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในประมาณ สิบแปด นาทีเท่านั้น ระบบระบายความร้อนแบตเตอรี่ก็ถูกปรับปรุงใหม่ ทำให้ใช้งานในสภาพอากาศร้อนได้ดีขึ้น ช่วงล่างและการควบคุมของ EV หก ทำออกมาได้ดีมากพวงมาลัยคมขึ้นตอบสนองแม่นยำเข้าโค้งได้มั่นใจรถนิ่งแม้ใช้ความเร็วสูงในห้องโดยสารเงียบมากเพราะมีการเพิ่มฉนวนเสียงรอบคันทำให้การขับขี่ลื่นไหลและสบายเหมือนรถพรีเมียม ในด้านระบบความปลอดภัย EV หก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส เช่นระบบช่วยขับบนทางด่วน Cruise Control แบบแปรผันออกนอกเลนอัตโนมัติกล้องรอบคันเตือนจุดอับสายตา และเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้อัปเกรดระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สอง บวกให้ฉลาดขึ้นทำงานได้แม่นยำกว่าเดิม สำหรับราคาคาดการณ์ของ สองพันยี่สิบหก Kia EV หก ในตลาดต่างประเทศรุ่นเริ่มต้นแบบ อาร์ ดับเบิลยู ดี น่าจะเริ่มที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ รุ่นขับ สี่ มอเตอร์คู่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และรุ่น จี ที สมรรถนะสูงคาดว่าจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ทั้งนี้ราคาอาจเปลี่ยนไปตามประเทศและภาษีที่แตกต่างกัน แต่โดยรวมถือว่าเป็น EV ที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก KIA EV หก เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่รวมความล้ำสมัย ดีไซน์โดดเด่นภายในพรีเมียมสมรรถนะยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำอนาคตเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะมองหารถที่ใช้งานประจำวันหรือรถไฟฟ้าสปอร์ตที่แรงจัด EV หก ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Kia ได้ปรับปรุงทุกส่วนของ EV หก ให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งใน EV ที่น่าสนใจที่สุดในตลาด หากทุกคนชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมและขอให้ทุกคนขับรถอย่างปลอดภัยครับ